มีผลในถ่านหินแทนที่จะพุ่งออกจากหลุมถ้าเขาไม่ใส่อะไรลงไปในหลุมดินระเบิดทั้งหมดจะพุ่งขึ้นมาด้านบนและจะไม่เกิดผลลัพธ์ใดๆครับ
ดินระเบิดประกอบด้วยสารผสมแอมโมเนียไนเตรตซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวทำออกซิไดซ์สำหรับ ที เอ็น ที ภายในสารเพิ่มการขับดัน เมื่อจุดชนวนพวกมันจะร่วมกันสร้างพลังงานที่ทำให้ถ่านหินแตกตัว แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแค่ขุดหลุมและใส่วัตถุระเบิดลงไปแผนการของเจสซี่คือทำให้ถ่านหินแตกอย่างมีประสิทธิภาพและทำให้อยู่ในวงจำกัดเพื่อให้เสียเปล่าน้อยที่สุด
เมื่อผมยิงผมต้องยิงให้อยู่ใกล้ศูนย์กลางที่สุดผมต้องการดึงมันออกมาจากกำแพงสูงและดึงมันเข้ามาด้านในผมไม่ต้องการผลักถ่านหินออกไปพวกเขาใช้มันไม่ได้ถ้ามันเสียหายแถวนี้จะระเบิดก่อนแล้วก็ตามมาด้วยอีกสองแถวแล้วก็อีกสองแถวแล้วอีกสองแถวถัดไปเราจะให้รถลากออกไป แล้วก็ให้ทุกคนออกมา ยิงมัน
พื้นที่ที่พวกเขาจะระเบิดมีเนื้อที่ หนึ่งจุดสาม เอเคอร์ ทีมจึงหยุดการทำงานเพื่อให้พื้นที่พร้อมสำหรับการจุดระเบิดในตอนบ่าย ขณะที่ทีมขุดหลุมและเติมดินระเบิด ตอนนี้ช่างเชื่อมกำลังเปลี่ยนถังซึ่งชำรุดของรถขุด หนึ่งร้อยยี่สิบหก เมื่อไรก็ตามที่รถขุดในเหมืองหยุดการทำงานการผลิตรู้สึกถึงความเครียดนี่คือสิ่งสำคัญทำงานส่วนใหญ่ในการขุด ช่างเชื่อมมัดสายเคเบิลชุดแรกและล่ามโซ่ถังที่นำมาเปลี่ยนแต่มีงานหนักบางอย่างที่ต้องทำให้เสร็จ ก่อนรถขุดคันนี้จะเริ่มขุดหาถ่านหิน วิลลี่เท็กซ์ลงไปด้านล่างเพื่อตรวจการทำงาน
หลังจากขุดดินประมาณหกล้านหลาเราเปลี่ยนสายเคเบิลเราเปลี่ยนมันในวันนี้ด้วยตอนนี้หนึ่งในสิ่งสุดท้ายที่เราจะทำก็คือเอ่อเราจะใส่เชือกสำหรับเทเข้าไปสิ่งที่รถตักดินทำเขากำลังสร้างทางลาดเขาจะได้ขึ้นไปถึงตรงนั้นแล้วก็จับถังเอาไว้
ถังและระบบสายรวมกันมีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ การทำให้แน่ใจว่ามันมั่นคงเป็นเรื่องสำคัญด้วยความปลอดภัยของทีม
เพราะว่าเมื่อเราเริ่มปล่อยเครื่องชักรอกเอ่อปลายสายเคเบิลถังจะเอียงไปมาเราจะให้รถตักดินอยู่ด้านหลังเพื่อจับถังให้อยู่นิ่ง
สายเคเบิลบนรถขุดต้องทนแรงดึงเกือบ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ และการถอดสายเคเบิลเก่าคืองานยากอย่างแท้จริง
สิ่งที่เขากำลังทำเขาจะตัดลวดเหล็กออก เราจะได้ตีโดนลิ่มตรงๆถ้าเราปล่อยลวดไว้ตรงนั้นสิ่งที่พวกมันจะทำก็คือกระดอนออกมา อาจจะตีไม่โดนตรงๆ
ด้วยการช่วยเหลือของเครื่องกระทุ้งพวกเขาปลดลิ่มออกได้ พวกเขาสามารถใช้มันยึดเชือกเส้นสุดท้าย
นี่คือเชือกสำหรับเทเส้นใหม่เราจะคลายมันออกเขาจะยกมันขึ้นไปแล้วก็จากนั้นเราก็จะจับปลายเชือกข้างหนึ่งแล้วเราจะใส่มันที่ปลายด้านหลังจากนั้นเราก็จะใส่ลิ่มเข้าไปและรัดให้แน่น
ใช้คนงานคนเดียวเพื่อควบคุมรถขุด แต่เมื่อพูดถึงการเปลี่ยนถังต้องใช้ทีมของคนสิบคนทั้งวัน
โอเคงานเสร็จแล้วเราจะได้ขุดดินละทุกอย่างดูดีกลับบ้านก็ได้แล้วพวกเราไป
เมื่อถึงเส้นตายของพวกเขาเครื่องจักรตัวนี้จะทำงานตลอดทั้งคืนเพื่อเปิดเผยถ่านหินด้านล่างสำหรับขั้นตอนต่อไปในการทำเหมือง ตอนต่อไปใน Super Systems กลับไปที่หลุมพวกเขาจุดชนวนและระเบิดถ่านหิน
ของพวกนี้ไม่ใช่ดอกไม้ไฟนะครับพวกมันนะพวกมันระเบิดอย่างรุนแรง
ถ่านหินถูกใช้เพื่อจุดในโรงไฟฟ้านานเกินหนึ่งศตวรรษ และวันนี้โรงไฟฟ้าเหล่านั้นผลิตไฟฟ้า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของสหรัฐ ที่เหมืองโรสบัตในมอนทานาอีกไม่ช้าถ่านหินชุดใหม่พร้อมจะถูกระเบิด พวกเขาดึงถ่านหินจากพื้นดินของที่นี่ตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หลังผู้ตั้งถิ่นฐานยุคแรกเห็นหินสีแดงโผล่พ้นดินเรียกว่าหินสกอเรียที่เส้นขอบฟ้า
หินสกอเรียคือสิ่งบ่งชี้ว่าแต่เดิมมีถ่านหินอยู่ใต้แผ่นดินนี้แต่มันถูกเผาไปแล้ว
ถ่านหินที่ติดไฟอบหินที่อยู่ด้านบนและกระบวนการนั้นเปลี่ยนหินเป็นสีแดง ที่ไหนก็ตามที่มีหินสกอเรียเป็นไปได้ว่ามีถ่านหินที่ยังไม่ถูกเผาอยู่ใกล้ๆด้วย
เราพิสูจน์แล้วว่าแหล่งถ่านหินนี้จะมีถ่านหินให้เราขุดปีละสิบล้านตันไปถึงอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า
เพื่อไปถึงเป้าหมายเหมืองต้องขุดถ่านหินขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง พวกเขาจึงแยกย้ายกันทำงานกับหลุมสี่แห่งตอนนี้ในพื้นที่ซีเวสนักระเบิดถ่านหินเจสซี่เทลโบกำลังจะยิงชั้นถ่านหินนี้
ผมยิงถ่านหินรถบรรทุกเข้ามาและขนถ่านหินออกไปแล้วก็ส่งไปที่โรงไฟฟ้า
ใช้เวลาหกชั่วโมงเพื่อขุดและใส่ดินระเบิดในหลุม แต่เมื่อเขาจุดชนวนสัญญาณจะเดินทางเร็ว หกพันห้าร้อย ฟุตต่อวินาทีตลอดสายชนวน จุดชนวนการระเบิดต่อเนื่องเพื่อให้ถ่านหิน เจ็ดหมื่นห้าพัน ตันในส่วนนี้แตกออก
ใช่แล้วล่ะครับถ้าเราไม่ยิงถ่านหินนี้อาจจะใช้เวลาถึงสิบล้านปีเพื่อนำถ่านหินออกไปจากหลุมนี้นะครับพยายามขุดมันขึ้นมาด้วยแบ็คโฮแล้วก็ถังขุดพวกพวกพวกเขาขุดได้ง่ายๆด้วยวิธีนี้ครับ
แต่นี่เป็นงานที่ยากและมีอันตราย ใช้ดินระเบิดมากไปถ่านหินจะพุ่งออกจากหลุมและหายไปน้อยเกินไปการระเบิดจะไม่ทำให้ถ่านหินแตก
ในการยิงนี้มีสารผสมดินระเบิดประมาณ สองหมื่น ปอนด์ในหลุมนะครับมีสารเพิ่มการขับดันหนึ่งร้อยแปดปอนด์และแนวความลึกของแต่ละหลุมการยิงตรงนั้นก็มีความยาวแค่สามร้อยฟุตนิดๆแล้วก็กว้างหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าฟุตนะครับ น่ายินดีที่ได้เห็นการระเบิดขนาดใหญ่ของพวกนี้ไม่ใช่ดอกไม้ไฟครับพวกมันนะพวกมันระเบิดอย่างรุนแรงเลยทีเดียวแล้วครับบูม
เมื่อทุกอย่างเข้าที่เจสซี่ตรวจสอบความปลอดภัยขั้นสุดท้าย
ตอนที่เราจะยิงแปลว่าเราจะใช้เครื่องกั้นทั้งหมดของเราเราจะเคลียร์พื้นที่ให้ทุกคนออกมาออกจากพื้นที่การระเบิดเมื่อทุกคนออกมาเราก็จะนับถอยหลังหกสิบวินาทีจากนั้นผมจะตรวจสอบขั้นสุดท้ายกับเครื่องกั้นและเมื่อเครื่องกั้นทั้งหมดพร้อมเราก็จะเริ่มต้นการยิงถ้าทุกอย่างพร้อมเราก็จะยิงถ่านหินในหกสิบวินาทีนะครับ เราต่อสายชนวนทั้งหมดและพร้อมยิงดินระเบิดอยู่ในหลุมสารเพิ่มการขับดันทุกอย่างถูกกลบและต่อสายชนวนและเราพร้อมจะยิง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเอาแล้วนะ
การระเบิดเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แต่ละครั้งทำให้ถ่านหินสามร้อยเจ็ดสิบตันแตกออก
ยอดเยี่ยมครับ ไม่มีใครบาดเจ็บทุกคนปลอดภัยลมอยู่ในทิศทางถูกต้องและเรายิงได้ดีมากครับ พลังงานอยู่ในถ่านหินอยู่ในจุดที่สมควรอยู่เรายกถ่านหินขึ้นมา สี่ถึงห้า ฟุตซึ่งมันบอกว่าถ่านหินถูกยิงจากด้านล่างและทุกอย่างดูดีไม่มีการด้านนะครับทุกอย่างระเบิดเป็นงานที่ดีครับ
เพื่อให้หลุมขุดถ่านหินออกมาได้เรื่อยๆพวกเขาจะจุดระเบิดแบบนี้ห้าวันต่อสัปดาห์ ในหลุมด้านล่างเกลนโลแกนกำลังควบคุมคนงาน
หลังระเบิดถ่านหินแล้วเราเข้าไปพร้อมรถบรรทุกเราเริ่มการขนย้ายวันนี้เราจะใช้รถบรรทุกสองคัน มันเร็วขึ้นนิดหน่อยรถเข้ามาแล้วก็ออกไปอย่างรวดเร็วหลุมกว้างพอที่จะทำแบบนี้เรายืนบนหลุมที่มีความกว้างหนึ่งร้อยแปดสิบฟุตแล้วครับ
ตอนนี้ความเร็วคือทุกอย่างพวกเขาต้องขนถ่านหินออกไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้พวกเขาทำให้พื้นที่อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดใช้น้ำเพื่อให้ฝุ่นเกาะติดอยู่ที่พื้นและใช้รถขูดดินเพื่อให้พื้นเรียบ ถังแต่ละใบขุดได้ไกลสามสิบหลารถบรรทุกพวกนี้จะขนย้ายถ่านหิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันออกจากหลุมในหนึ่งกะแต่ มีอันตรายที่พวกเขาต้องระวังเมื่อทำงานอยู่ข้างล่าง
เราต้องระวังกำแพงสูงเหมือนในพื้นที่ใกล้เคียงเคยเกิดเหตุดินถล่มลงมาและอุปกรณ์หนักถูกผลักถลายข้ามหลุมนะครับมันคืออันตรายที่เราจะต้องรับมือทุกวันหัวหน้างานของเราเนี่ยตรวจกำแพงตรวจสอบดินทุกวันเพื่อดูการถล่มที่อาจจะเกิดขึ้น
เมื่อถ่านหินเต็มรถพวกเขามุ่งหน้าไปยังเครื่องบดที่อยู่ห่างไปสิบสองไมล์
รถบรรทุกบรรทุกถ่านหินได้ สองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ ตันเหล็กและยางหนักสองร้อยตันประกอบเป็นรถนะครับดังนั้นมันคือน้ำหนัก สี่ร้อยถึงสี่ร้อยสี่สิบ ตันที่วิ่งด้วยความเร็ว ห้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงคุณอยากอยู่นอกเส้นทางของรถบรรทุกแน่ๆล่ะครับ
ขนย้ายของหนักขนาดนี้เครื่องจักรเหล่านี้ทำงานเต็มสมรรถนะและต้องการการซ่อมบำรุง เกิดปัญหากับรถตักดินคันนี้มันจึงถูกนำมาที่โรงงานซ่อมสร้าง โรงงานยาวสามร้อยหลาซึ่งจะซ่อมรถทุกคันที่มีปัญหา แต่เพราะรถพวกนี้ใหญ่มากพวกเขาใช้เครนที่ยาวเท่ากับโรงงานเพื่อยกและย้ายชิ้นส่วนขนาดใหญ่ ในโรงงานวันนี้โจและโอเว่นกำลังรับมือกับของเล่นขนาดชิ้นใหญ่นี้
มันคือเอ่อรถบรรทุกหนักหนึ่งร้อยสี่สิบตัน เรื่องดีๆเกี่ยวกับการทำงานกับอุปกรณ์ขนาดใหญ่ก็คือ บางครั้งคุณไม่ต้องแบกมันไว้บนหลังของตัวเอง เหมือนที่คุณเห็นคุณสามารถเดินเข้าไปใต้ท้องรถเอ่อก้มตัวลงนิดหน่อย วันนี้เราเปลี่ยนปั๊มเชื้อเพลิงในเครื่องจักรตัวนี้ และผู้ควบคุมบอกว่ามีการสั่นสะเทือนในเครื่องจักร ดังนั้นเราจะซ่อมเอ่อโซ่ขับเคลื่อนและรวมถึงชิ้นส่วนที่ด้านหน้า และหวังว่าจะจัดการกับปัญหาได้ และด้วยสำคัญที่เราต้องทำให้เครื่องจักรนี้ทำงานได้เอ่อเมื่อสิ้นสุดกะพวกเขาจึงใช้มันได้ ในกะถัดไปกับเวลาทุกนาทีที่ผ่านไปเอ่อพวกเขาจะทำเงินไม่ได้
รถตักดินคันนี้จะกลับไปอยู่บนถนนในกะถัดไป แต่ต้นทุนในการซ่อมเครื่องจักรพวกนี้ไม่ใช้แค่เวลาที่เสียไป ต้องใช้เงินก้อนใหญ่อีกด้วย
เอ่อชุดส่งกำลังในรถคันนี้เสียหายเมื่อสองเดือนก่อน และค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนอาจอยู่ที่ หกหมื่นถึงเจ็ดหมื่น ดอลลาร์ และมันเอ่อเมื่อคุณมองไปที่การเปลี่ยนเครื่องยนต์ คุณมองไปที่ค่าใช้จ่าย แปดหมื่นถึงเก้าหมื่น ดอลลาร์
ด้วยเงินมากขนาดนั้นการประหยัดต่อขนาดจึงเป็นเรื่องสำคัญของธุรกิจ แต่สิ่งที่จำกัดขนาดของรถคือล้อของมัน ยางขนาดใหญ่พวกนี้กำหนดว่ารถจะบรรทุกน้ำหนักได้เท่าไหร่ ช่วยกำหนดความเร็วและขนาดของการผลิตในเหมืองวันนี้ ตอนต่อไปใน Super Systems เมื่อสายพานลำเลียงหยุดทำงาน การส่งถ่านหินไปยังโรงไฟฟ้าถูกระงับ
ส่งคนไปแก้ไขแล้ว
ผมอยากรู้ว่าสายพานจะหยุดทำงานนานแค่ไหนอะ
ไฟฟ้าคือพลังงานที่โลกบริโภคตลอดวันตลอดคืน แต่ระบบที่ผลิตพลังงานนี้มีหลายขั้นตอน และส่วนใหญ่แล้วมันเริ่มต้นด้วยของธรรมดาที่ดูเหมือนหินในพื้นดิน มันคือถ่านหิน กลับไปที่เหมืองโรสบัด รถบรรทุกแบกเชื้อเพลิงสีดำเต็มที่ และเดินทางไกล สิบสอง ไมล์จากหลุม รถพวกนี้ต้องปล่อยของที่แบกไว้ในโรงงานแห่งนี้ถ่านหินจะถูกบดให้เหลือขนาดที่จัดการได้ง่าย
นี่คือกรวยดักรูปตัว ซี ที่รถบรรทุกจะเทถ่านหินลงไปในเครื่องบดขั้นแรกนะครับ
ด้วยประตูที่ติดตั้งอยู่ด้านล่าง รถบรรทุกขับเข้าสู่โรงงานแห่งนี้และจอดอยู่เหนือราง ประตูเปิดออกและถ่านหินตกจากความสูง สามสิบ ฟุตลงสู่กรวย
เราบดถ่านหิน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ตันต่อชั่วโมง มีรถบรรทุก หก คัน รถมาเทถ่านหินเฉลี่ยทุกครึ่งชั่วโมงครับ
จากกรวยถ่านหินถูกป้อนในเครื่องบดสองตัว ก่อนจะมุ่งหน้าออกมาที่กลุ่มสายพานลำเลียง แต่ในทันใดนั้นมีปัญหาเกิดขึ้นวอลผู้ควบคุมสายพานรุดไปที่ห้องควบคุมเพื่อดูว่าอะไรทำให้เกิดความผิดพลาดนี้
แพททำไมสายพานถึงหยุดอ่ะ
เอ่อสายคาดนิรภัยมันตกลงไปอ่ะ
อ้าวรู้หรือเปล่าเพราะอะไรอ่ะ
ไม่ผมไม่รู้เลยอ่ะ
แล้วรู้หรือเปล่าว่าสายพานจะหยุดนานแค่ไหนอ่ะฮะ
พวกเขาส่งคนไปแก้ไขแล้ว
ผมผมผมอยากรู้ว่าสายพานจะหยุดทำงานนานแค่ไหนอ่ะ
หมด
เมืองโรสบัดส่งถ่านหินเกือบทั้งหมดของมันไปยังโรงไฟฟ้าใกล้ๆผ่านสายพานยาว สี่จุดสอง ไมล์เป็นเส้นทางคมนาคมสำคัญ
มันจะทำให้เราเสียหายเงินจำนวนมากเลยนะ
ใช่ใช่
เมื่อสายพานไม่ทำงานการจัดหาพลังงานให้บ้านสองล้านหลังในเขตนอร์ทเวสต์อยู่ในภาวะอันตราย ครั้งนี้ยังโชคดีการหยุดทำงานเป็นแค่การเตือนล่วงหน้าเพราะสวิตช์นิรภัยตัวหนึ่งที่โรงไฟฟ้าทำงานผิดพลาด และตอนนี้สายพานกลับมาทำงานอีกครั้ง แต่การหยุดครั้งนี้เน้นย้ำความสำคัญของการขนส่งไม่มีวิธีขนส่งถ่านหินไปยังโรงงานไฟอย่างมีประสิทธิภาพก็ไม่มีการผลิตไฟฟ้าที่โรงงานใกล้เคียงเหมืองถ่านหินแอปซาโลกาห่างไปสามสิบไมล์รถไฟกำลังจะถูกบรรจุพร้อมเดินทางเกือบ หนึ่งพัน ไมล์ข้ามสหรัฐ ผู้จัดการฝ่ายผลิตสกอตสตรอมคือผู้รับผิดชอบ
วันนี้เราจะบรรจุรถไฟขนส่งเอ่อรถไฟพวกนี้จะบรรทุกถ่านหิน หนึ่งหมื่นสี่พัน ตันเอ่อเดินทางจากในมอนทานามันจะไปหยุดที่ทางเหนือของมินนิอาโปลิสมินนิโซตาที่โรงไฟฟ้าใช้เวลา ห้า ชั่วโมงเพื่อบรรจุรถไฟผมให้ข้อมูลได้ไม่มากเท่าไหร่บอกได้ว่ารถไฟหนึ่งขบวนมีถ่านหินมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ใช้เวลาประมาณหนึ่งวันครึ่งเพื่อไปที่นั่นประมาณหนึ่งวันที่โรงไฟฟ้าเพื่อเทถ่านหินและอีกหนึ่งวันครึ่งเพื่อกลับมานั่นคือทุกๆสามวันถึงสี่วันครับ
ถ่านหินส่วนใหญ่ในสหรัฐถูกขนส่งด้วยรถไฟ แต่สิ่งที่กำหนดว่ามันถูกขนส่งอย่างไรและขนส่งไกลเท่าไหร่คือหลักเศรษฐศาสตร์ง่ายๆ ต้นทุนบวกอุปสงค์และอุปทาน นักเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยนอร์ทแคโรไลนาไมเคิลวอลเดนรู้เกี่ยวกับพลังงานที่อยู่เบื้องหลัง
ตัวเลขล่าสุดบอกว่ามูลค่าการผลิตถ่านหินแต่ละปีในสหรัฐอยู่ที่ราวๆ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว การผลิตถ่านหินนั้น